สวัสดีค่ะ ศิลปะสะท้อนความรื่นรมย์ของมนุษย์ และความรื่นรมย์ของมนุษย์นี้เองที่ได้รังสรรค์ชิ้นงานอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะการขับร้องเพลง ซึ่งบนพื้นดินที่ราบสูงโคราชแห่งนี้ ก็มีเสียงเพลงที่แสดงอัตลักษณ์ของตนเองอย่างชัดเจน ที่รู้จักกันในชื่อเพลงโคราชค่ะ
เสียดสีหมู่มีประตูสี่มุมเขาก่อสร้างขึ้นเป็นซุ้มนี่คือเมืองราช
เพลงโคราชเป็นเพลงพื้นถิ่นของชาวไทยโคราชเป็นเพลงปฏิพากย์ที่ไม่มีดนตรีประกอบการขับร้อง
เมืองราช เวส เหนื่อยเลยเหรอ
แต่คมคายด้วยภาษาที่อยู่ในเนื้อเพลง ที่เพลิดเพลินลีลาการร้องและการรำ
จ้า
กระทบใจชาวโคราชมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
ชัย
เล่ากันว่าสมัยที่ท้าวสุรนารียังมีชีวิตอยู่ ท่านเองก็ชอบฟังเพลงโคราชมากเลยทีเดียวค่ะ เพลงโคราชมีรูปแบบการขับร้องคือการโอ่เพลง ตามด้วยการว่ากลอนเพลง ซึ่งกลอนเพลงปัจจุบันมีสองแบบคือกลอนสมบูรณ์ที่จะมีคำคู่ทุกท่อนท่อนละคู่ และอีกแบบหนึ่งคือคู่ท่อนแรกไม่มีสัมผัส ส่วนท่อนอื่นๆสัมผัสเหมือนกลอนสมบูรณ์ค่ะ
ก็ถึงจะมีทางไต่ให้ หรือทางเนื้อให้ขอเธอทูลยาไว้ ดอกนาคุณยาโมเ
ชัยยาชัย
อ ยเนื้อ
ชัย
เพลงโคราชเรียกผู้แสดงเพลงโคราชว่าหมอเพลง
หัว
โดยหมอเพลงโคราชในแต่ละวงจะมีหมอเพลงชายสองคนหญิงสองคน แต่งกายด้วยผ้าโจงกระเบน โดยผู้ชายสวมเสื้อคอกลมหรือคอฮาวายแขนสั้น ลวดลายหรือสีใดก็ได้ มีผ้าขาวม้าคาดเอวค่ะ ในส่วนของผู้หญิงจะสวมเสื้อรัดรูปไม่มีปกแขนสั้น
มีต้องกระโทก ขนมจีนบ้านสะดวกที่คิว
สีเสื้อไม่จำกัดค่ะ
เองเป็นเจ้าบ้านเรื่องการต้อนรับก็ต้องดู
เรา
แล
ปัจจุบันเพลงโคราชนิยมเล่นในทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานอวมงคล หรืองานแก้บนที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ รวมถึงที่วัดศาลาลอยอีกด้วย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด จึงไม่ควรพลาดที่จะหาโอกาสฟังเพลงโคราช อีกหนึ่งภูมิปัญญาที่ยังคงสืบสานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ